ช่อง YouTube ของผมโดนปิดการสร้างรายได้ รบกวนทาง YouTube ช่วยตรวจสอบให้หน่อยนะครับ โดนสั่งปิดการสร้างรายได้ตั้ง เก้าสิบ วันแน่ เสียดายมีรายได้ค้างอยู่ในนั้นตั้งร้อยฝ่าเหรียญ ทำคลิปแบบนี้มันก็ไม่น่าจะผิดกฎอะไรนี่ครับ รบกวนช่วยตรวจสอบและให้ผมผ่านกฎการเปิดสร้างรายได้สักทีเถิดครับ คลิปของผมมันก็ไม่มีอะไรผิดกฎของ YouTube แต่ทำไมถึงต้องโดนปิดการสร้างรายได้ล่ะครับ หัวจะปวดจริงๆกับการตัดสินของทีมงาน YouTube นี้
ก็บ่นงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรเลยแอดธานิน
ก็ช่อง YouTube โดนปิดการสร้างรายได้เนี่ยสิ บักสำรีเอ้ย
แล้วแอดธานินไปทำอะไรผิดกฎเขาล่ะถึงได้โดนปิดการสร้างรายได้เนี่ย
ก็ทาง YouTube มาบอกว่านำคลิปออกมาทำซ้ำโดยไม่เพิ่มเนื้อหาหรือว่าคุณค่า ไอ้ผมระงงมันไปซ้ำกับใครตรงไหนวะ
ก็นั่นนะสิแอดแอดไปทำคลิปซ้ำอะไรกับใครตรงไหนเขาวะ ก็เห็นทำแต่คลิปการ์ตูนตลกตลกให้ เอฟ ซี ดูทำไมนะยังโดนกด YouTube สั่งปิดสร้างรายได้อีกไอ้ผมก็งงแทนแอดจริงๆ
ขนาดบักสำลียังงงเลย แล้วแอดเนี่ยเจ้าของช่อง YouTube จะไม่งงได้ยังไงวะ นะ YouTube ช่องธานินแอทโฮมสร้างสรรค์ผลงานการ์ตูนเพื่อให้ เอฟ ซี นั้นได้ดูเพื่อคลายเครียดสนุกสนานและก็บันเทิง แล้วเหตุไฉนถึงได้มาปิดกั้นการสร้างรายได้แบบนี้
แล้วแบบนี้แอดธานินนะจะทำยังไงกับช่อง YouTube ธานินแอทโฮมต่อล่ะครับ
ก็ต้องยื่นอุทธรณ์ให้ทาง YouTube เนี่ยตรวจสอบว่าช่องธานินแอทโฮมไม่ได้ทำผิดกฎอะไร และถ้าทาง YouTube เนี่ยได้ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วว่าช่องธานินแอทโฮมไม่ได้ทำผิดกฎอะไร ก็สามารถที่จะเปิดสร้างรายได้ใหม่ได้เหมือนเดิม
แล้วรายได้อะของเดือนที่แล้วที่แอดทำไว้อะมันจะได้ไหมล่ะเดือนนี้
เฮ้ย พูดแล้วมันเศร้าบักสำลีเอ้ย เงินน่ะยังไม่รู้เลยว่าจะได้เดือนไหน ต้องรอทาง YouTube ตรวจสอบว่าไม่ได้ทำผิดกฎอะไร จากนั้นน่ะก็จะถึงเปิดสร้างรายได้ใหม่ได้
แย่จังเลยนะแอดธานินแบบนี้เศร้าเลยอะเศร้าแทนแอดธานินจริงๆ YouTube ช่องธานินแอทโฮมสร้างสรรค์แต่ผลงานการ์ตูนดีๆเอาไว้ให้ เอฟ ซี ได้ชมเพื่อคลายเครียดสนุกสนานขอให้ YouTube ช่องธานินแอทโฮมได้เปิดสร้างรายได้ไวๆด้วยเถิด
สาธุ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่ออุทธรณ์ให้ทาง YouTube ได้ตรวจสอบช่องของธานิน แอทโฮม ว่าไม่ได้ทำผิดกฎอะไร และอยากให้ทาง YouTube ได้อนุมัติให้เปิดสร้างรายได้ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งในเร็ววันนี้ หวังว่าคลิปนี้ทาง YouTube คงจะได้ตรวจสอบว่าช่องธานิน แอทโฮม ไม่ได้ทำผิดกฎอะไร YouTube ช่องธานิน แอทโฮม ขอขอบคุณล่วงหน้าสำหรับการเปิดสร้างรายได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณนะครับ